เรียนเชิญนะครับเภสัชกรหญิงมีนานะครับ บุญพรหมมาครับ จากโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นครับ สวัสดีครับ ขอเรียนเชิญนำเสนอเลยนะครับผม
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะกราบเรียนท่านคณะกรรมการนะคะ แล้วก็ผู้ร่วม ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ดิฉันเภสัชกรหญิงมีนาบุญพรหมาค่ะ ปฏิบัติงานอยู่ที่กลุ่มงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ ในหน่วยปฐม ปฐมภูมิค่ะ หรือ พี ซี ยู วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอการศึกษาการเยี่ยมบ้านผู้ป่วยโรคเรื้อรัง โดยเภสัชกรปฐมภูมินะคะของหน่วย บริการเราที่ศูนย์แพทย์วัดหนองแวงโรงพยาบาลขอนแก่นค่ะ สำหรับที่มานี่จะเกริ่นนานนิดนึงนะคะ เพราะว่า ทาง ทางกลุ่มของเราเนี่ยได้ทำ มาเนิ่นนานแล้วนะคะ เริ่มจากตอนแรกเลยที่ โดนมอบหมายให้ทำงานปฐมภูมิคำว่าปฐมภูมิเนี่ยตอนแรกที่เราออกไปเนี่ยเราจะไปทำอะไร จุดแรกที่เรามองก็คือเรื่องการจ่ายยา เราก็ออกไปจ่ายยาก่อน ไม่ว่าจะจ่ายยาที่ศูนย์แพทย์เองที่รพสตนะคะ หรือว่าออกหน่วย อันนี้เป็นภาพเรื่องการออกหน่วยของเรา เราก็จะเริ่มจากงานจ่ายยา ปัญหาที่เราพบเนี่ยก็คือจะพบทั้งยาหมดอายุ ยาเสื่อมคุณภาพ ปัญหายาขาด บางทีมาบอกเราแล้วเภสัชยาขาดตัวนี้ขาดทำยังไง แล้วก็มีคำถามบางคำถามเภสัชยาอยู่ตรงไหน ซึ่งบางที เราออกรพสตเนี่ยเดือนละสองเดือนครั้งหนึ่งเราจะรู้ไหมคะว่ายาอยู่ตรงไหน ก็คือ แสดงว่าไม่ไม่ได้โทษใครนะคะปัญหานี้แสดงว่า พอทุกคนโฟกัสมาเรื่องยาเนี่ยเขาจะไม่มองที่อื่นละเขาจะมองที่เภสัช เพราะฉะนั้นเภสัชจะต้องตอบตอบโจทย์ตรงนี้ให้มันได้ จากงานแรกที่เราเริ่มจากการจ่ายยาเราก็จะมาเปลี่ยนละเราจะมาลุยเรื่องงานคลังต่อแสดงว่าคลังเริ่มมีปัญหา แล้วก็มาลุยงานคลังนะคะแล้วก็มาดูเรื่องการกระจายยาการจัดคลัง ให้เป็นไปตาม การ แล้วก็ ทำให้ได้ตามเกณฑ์ประเมินที่เราตั้งไว้ โดยรพสตแล้วก็ศูนย์แพทย์ของโรงพยาบาลเนี่ยของขอนแก่นที่รับผิดชอบนะคะของคับโรงพยาบาลขอนแก่น ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากผ่านเกณฑ์ประเมินทุกแห่งนะคะอันนี้เป็นภาพตัวอย่างของรพสตโนนม่วงนะคะเป็นชั้นจ่ายยาแล้วก็อันนี้เป็นคลังยาของรพสตโคกศรี หลังจากที่เราทำงานคลังทำงานที่เป็นหน้าที่ของเภสัชจริงๆเนี่ยมาระยะเวลาหนึ่ง เราเริ่มเพิ่มบทบาทของตัวเองเข้ามาเราเริ่มอยากพูดละ เราก็จะเริ่ม เห็นคนไข้นั่งรอเราจะเริ่มไป อยากออกไปพูดละ เราก็เลยไปให้ Health Aid คนไข้ให้ข้อมูลด้านยา แล้วก็ไม่ว่า ไม่ใช่เฉพาะกับคนไข้นะคะเราก็พูดกับทั้งอสมด้วยเราให้ข้อมูลความรู้ทั้งกับคนไข้แล้วก็อสม อันนี้เป็นภาพนะคะมีสอนนักศึกษาจัดอบรมนะคะมีโครงการต่างๆมากมาย แล้วก็ร่วมกับทำกระเป๋ายา กระเป๋ายาให้คนไข้นะคะอ่านี่เป็นการแจกให้คนไข้เพื่อจะดู ยาที่เขา ได้รับแล้วก็กลับคืนมาเนี่ยว่ามียาเหลือเท่าไหร่มีปัญหายังไงเราก็เก็บปัญหาสะสมมาเรื่อยๆ ทั้งมีตู้รับบริจาคยานะคะอ่าแล้วก็มีคนไข้เอายามาบริจาคให้กับเราอยู่เรื่อยๆอันนี้ก็เป็นงานที่ทำ หลังจากที่เราตั้งรับอยู่นาน เรามองเห็นปัญหาแล้วว่าเราอยู่แค่นั้นไม่ได้แล้ว เราต้องเริ่มเป็นงานเชิงรุก เภสัชเริ่มควรจะออกไป ทำเรื่องเชิงรุกมากขึ้น
เป็นอะไรครับ ทิ้งทิ้งทิ้ง มันดับครับ
ภาพเป็นงานเชิงรุกนะคะเดี๋ยวนะคะ ได้ไหมคะ เดี๋ยว พูดต่อเลยแล้วกันนะคะ เราเริ่มเป็นงานเชิงรุกมากขึ้นซึ่งปัญหาจากการออกเชิงรุกการเยี่ยมบ้านคิดว่าทุกๆที่อาจจะเริ่มทำแล้วเพราะว่านโยบายนี้เริ่มมาแล้วนะคะ งานเชิงรุกที่เราไปเนี่ยเราก็จะบอกว่าเราไปเยี่ยมบ้านคนไข้เนี่ยเราพบปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลืมกินยา เห็นคนไข้แกะเม็ดยา บางคนก็เอาออกจากซองแล้วเอามารวมกัน คือปัญหานี้เออไม่ว่าใครจะออกคิดว่าน่าจะเคยเจอกันกันกันนะคะ อันนี้เห็นพยักหน้าแล้วคือน่าจะเคยเจอ ซึ่งปัญหาพวกนี้ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะซึ่งปัญหาพวกนี้นะคะ ถามว่า มีคนถามมาว่าบางทีเรารายงานไปนะใช่ไหมคะว่าเดือนนี้เราเยี่ยมบ้าน ห้าราย เดือนนี้เราเยี่ยมบ้านสิบรายเดือนนี้เราเยี่ยมบ้านอ่ะเพิ่มขึ้น แล้วถามว่าที่เราไปเนี่ยเภสัชไปเนี่ยมันได้ประโยชน์จริงหรือเปล่า เภสัชออกไปทำอะไร หรือว่าไปกินลาบกินก้อยไปกินข้าวกับเขาเฉยๆหรือเปล่า เราก็ตอบไม่ได้ ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเราควรจะมาตอบโจทย์ตรงนี้สักทีนะคะ ว่าการที่เภสัชออกไปทำงานเชิงรุก ไปเยี่ยมบ้านคนไข้ไปถึงบ้านเขาเนี่ย เราทำประโยชน์ได้มากแค่ไหน ก็ถึงเป็นที่มาของงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการศึกษานี้นะคะ ก็เพื่อประเมินผลการบริบาลทางเภสัชกรรม ในผู้ป่วยโรคเรื้อรังโดยการออกเยี่ยมบ้านนะคะ ค่ะ ประโยชน์ที่เราคาดว่าจะได้รับนะคะ ก็คือเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย แล้วก็โดยการที่เราหา ดี อาร์ พี ของของคนไข้เฉพาะรายจริงๆ แล้วก็แก้ไขปัญหาให้ได้ แล้วก็เพื่อสร้างความปลอดภัยค่ะ แล้วก็ควบคุมอาการไม่พึงประสงค์ที่อาจจะเกิดจากยา แล้วก็อันที่สำคัญอันสุดท้ายนะคะ เราเข้าไปเพิ่มบทบาทของเราให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ทำงานร่วมกับสหสาขาวิชาชีพ เภสัชต้องเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นบ้างแล้วนะคะ สำหรับสถานที่ที่เราเลือกนะคะอันนี้ก็เลยเป็นตัวแทนมา อันนี้เป็นวิจัยที่ร่วมทำกับน้อง เจ้าพนักงานเภสัชที่ศูนย์แพทย์วัดหนองแวงโรงพยาบาลขอนแก่นค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพที่ออกเยี่ยมนะคะ ก็จะพบปัญหาต่างๆมากมาย อันนี้เป็นเพียงบางส่วน เรามาดูที่ผลการศึกษาเลยแล้วกันนะคะ จากที่เราออกเยี่ยมทั้งหมดนะคะออกเยี่ยมกับน้องสองคนเป็นหลัก ต้องบอกก่อนว่าเป็นหลักสองท่าน แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่สองคน ในบางรอบในบางวิสิตอาจจะมีทีมของพยาบาลออกร่วมด้วย หรือทีมแพทย์ออกร่วมด้วย แต่โดยหลักก็จะเป็นเภสัชแล้วก็จพเภสัชนะคะ จำนวนสามสิบราย เราแบ่งผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยเบาหวาน ยี่สิบเอ็ดราย อันนี้เป็นเกณฑ์ประเมินของทางศูนย์แพทย์ว่า มี เป็นเกณฑ์ประเมินองค์รวมเบาหวานได้คะแนนน้อย คะแนนต่ำนี่หมายถึงว่าอาจจะต้องได้รับการเยี่ยมโดยเร่งด่วนค่ะ โอ้เดี๋ยวสักครู่นะคะ ค่ะ โทษทีค่ะ แล้วก็ผู้ป่วยที่มีระดับน้ำตาลมากกว่า สองร้อย มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะคะ ผู้ป่วยที่มีระดับความดันมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เก้าสิบ ผู้ป่วยที่มีปัญหาจากการใช้ยา แล้วก็ผู้ป่วยที่ได้รับยามากกว่า ห้า รายการ อันนี้เป็นเกณฑ์ผู้ป่วยที่เราคัดเลือกเข้ามา จะพบว่าจะเป็นผู้ป่วยเบาหวานเยอะเยอะหน่อยนะคะ จากผลการศึกษาเนี่ย อันนี้เป็น ดี อาร์ พี ที่เราค้นพบนะคะ เราก็จะพบว่า ดี อาร์ พี ที่พบมากที่สุดนะคะ ก็คือผู้ป่วยลืมกินยา แล้วก็อันที่สองนะคะ รองลงมาที่เราพบก็คือเก็บผิดวิธี อันนี้เราก็รู้ละ แสดงว่าอันเนี้ยมันเป็นปัญหาจริงๆ สำหรับผลระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ก่อนเยี่ยมบ้านเนี่ยมันประมาณสองร้อย สองร้อยสามสิบเก้า พบว่าเนี่ยมีผู้ป่วยหลังจากที่เราเยี่ยมบ้านเนี่ยดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง คำว่าดีขึ้นหมายถึงดีขึ้นทุกในแต่ละวิสิตที่เราไป ไม่ใช่ดีขึ้นครั้งเดียวแล้วครั้งต่อไป ขึ้นอีกสูงอีกนะคะ อันนี้หมายถึงดีต่อเนื่องเนี่ยพบว่ามากถึงสิบรายจากสามสิบราย แล้วก็ความดันโลหิตนะคะจากหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แปดสิบสองเนี่ยพบว่าดีขึ้นก็คือลดลงเนี่ยถึงเจ็ดรายค่ะ เราก็จะทำการวิเคราะห์แบบองค์รวม อันนี้ในเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะ ยี่สิบเจ็ดราย ก็จะพบว่าพฤติกรรมนะคะที่คนไข้ ดีขึ้นมากที่สุดก็คือไม่มีความเครียดแล้วก็ไม่ซึมเศร้า ส่วนอันที่ทำได้น้อยดีขึ้นน้อยที่สุด อาจจะไม่ดีอาจดีขึ้นอยู่นะคะ ไม่ได้แย่ ดีขึ้นแต่น้อยที่สุดก็คือการควบคุมอาหาร ภาวะเสี่ยงที่พบร่วมนะคะ การที่ทำได้ดีที่สุดก็คืออมีสูบบุหรี่ลดลง แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ลดลง ค่ะ ผลการศึกษาต่อนะคะ ก็จะเป็นการคะแนนแบบองค์รวม ก็จะมีวัดทั้งระดับน้ำตาล พฤติกรรมสุขภาพ ภาวะเสี่ยงที่พบร่วม แล้วก็ภาวะแทรกซ้อน ในสามหัวในสี่หัวข้อนี้นะคะ พบว่าคะแนนรวม ที่ทำได้เนี่ย จากก่อนเยี่ยมบ้านอะได้ สองจุดแปดสี่ สองจุดสาม เพิ่มขึ้นหลังเยี่ยมบ้านเป็น สี่ สี่จุดสี่แปด เกือบ สี่จุดห้า ค่ะ ก็ถือว่าแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ ก็คือเพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งสรุปนะคะ เราทำยังยังมีต่อ ยังมีการวัดความพึงพอใจของผู้ป่วย ก็พบว่า เขาพึงพอใจในบริการของเราด้วยค่ะ อยู่ในระดับดี ซึ่งโดยสรุปนะคะ ผู้ป่วยโรคเรื้อรังเนี่ย ก็ได้รับประโยชน์จากการเยี่ยมบ้านโดยเภสัชกรนะคะ ก็การปรับพฤติกรรม แล้วก็พอใจต่อบริการด้วย ซึ่งก็จากการ วิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็พอสรุปได้ว่าการเยี่ยมบ้านของเภสัชกรเนี่ยยังควรได้รับการสนับสนุน แล้วก็ศึกษาในระยะยาวอีกต่อไปค่ะ แล้วก็เนื่องจากนะคะ ฝากไว้นิดนึง และเนื่องจากที่ผู้ป่วยเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่ เป็นโรคเรื้อรัง ต้องกินยาเป็นระยะเวลานาน แล้วก็ บางคนอาจจะต้องกินไปตลอดชีวิตนะคะ ก็ต้องเพิ่มนิดนึงให้เขาตระหนักถึง การกินยาให้มากๆ ความสำคัญของยาค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องบอกด้วยว่าจริงๆแล้วอ่ะเนี่ยเราควรกินอาหารให้เป็นยา ไม่ควรกินยาเป็นอาหารนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ เป็นงานประจำที่เราพยายามทำกันอยู่แล้วเนาะก็พยายามทำให้มีเนื้องานออกมาเป็นวิจัยด้วยนะครับครับขอเรียนเชิญกรรมการแล้วก็ท่านผู้ฟังเลยนะครับ
ครับ หันไปทางซ้ายบอกผัดกันนะครับผัดผัดกันถามก่อนนะครับ ใน ก็ มีรายละเอียดในเรื่องของวิธีการเนาะแล้วก็ผลการศึกษา มากดีนะครับก็เยอะดีนะครับทีนี้ มีประเด็นที่ผม ว่าน่าสนใจนะครับคือเรื่องของการพฤติกรรมสุขภาพนะครับว่าเรา เก็บข้อมูลเรื่องพฤติกรรมสุขภาพอย่างไรนะครับเพราะบางทีแล้ว ที่ได้ยินมาบางทีก็บอกว่าก็สอบถามเอานะครับบางทีมันก็อาจจะว่าข้อมูลน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับก็ไม่รู้ว่าทางผู้วิจัยได้ใช้วิธีการเก็บข้อมูลเรื่องของพฤติกรรมสุขภาพอย่างไรนะครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะเป็นคำถามที่ดีมาก สำหรับพฤติกรรมสุขภาพนะคะที่เก็บจริงๆ ส่วนนี้จะมี พี่พยาบาลช่วยเก็บด้วยนะคะเพราะว่าเป็น เป็นจะเก็บในวันที่คนไข้มาตรวจที่ศูนย์แพทย์รับบริการที่ศูนย์แพทย์สำหรับพฤติกรรมสุขภาพเนี่ย เราจะเก็บ เรื่อง สามเรื่องแค่นั้นนะคะก็คือเรื่องการออกกำลังกาย ประจำแล้วก็การควบคุมอาหารกับอันหัวข้อที่สามก็คือไม่มีความเครียดไม่ซึมเศร้าซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยค่ะก็จะได้จากการถามคนไข้ อย่างน้อยก็คือได้เกณฑ์ก็คือ มากกว่าสาม สามครั้งต่อสัปดาห์แล้วก็ต่อเนื่องเกินสามสิบนาทีอันนี้เป็นการซักซักถามเอานะคะ ส่วนเรื่องการควบคุมอาหารเนี่ย ก็จะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ทั้งสามข้อเนี่ยได้ได้จากการสอบถามอะค่ะ ก็การควบคุมอาหารว่ามีการควบคุมอาหารหรือเปล่าแล้วก็ทานอะไรก็คือถ้ามีทานอะไรปกติเขาก็จะลงไว้ใน โอ พี ดี card เลย พอดีไม่ได้ไม่ได้เอามาโชว์มันจะเป็นช่องให้ลงค่ะว่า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 ทานอะไรได้ก็จะมีช่องว่างอย่างบางคนเนี่ยกินมะม่วงกินแตงโมก็จะเขียนกินแตงโมมาหรือว่ากินข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้ามีถ้ามี ถ้ามีกินเยอะแล้วก็เกินอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะติ๊กว่า รอบนั้นไม่ผ่าน ส่วนอันที่สามก็คือไม่มีความเครียดแล้วก็ซึมเศร้าจริงๆถ้าพยาบาลเขาจะมีเกณฑ์การประเมิน การซึมเศร้าอาการซึมเศร้าของผู้ป่วยอันนี้เขาก็จะเป็นคนประเมินให้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ถามนะครับอันนี้ไม่ได้ถามเดี๋ยวฝากไว้เนาะว่าถ้าเรา
ค่ะ
ถ้าเราวิเคราะห์ตัวพฤติกรรมสุขภาพนะครับ กับตัวไอ้ค่าน้ำตาลในเลือดหรือความดันที่ออกมาเนี่ยว่ามันสอดคล้องกันหรือเปล่าก็ก็อาจจะมาช่วยในเรื่องของการอธิบายในประเด็นนี้ได้นะครับคงฝากไปตรงนี้นะครับ
อันนี้เป็นคำถามเพิ่มเติมเผื่อจะได้ข้อมูลจากคนทำงานจริงๆ แล้วก็คิดว่าคนที่เข้ามาฟังก็อยากจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ค่ะ เพราะว่าก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ส่วนใหญ่ก็เจอคำถามแบบนี้เหมือนกันว่าลงเภสัชลงไปทำแล้ว เยี่ยมบ้านแล้วคนไข้ได้อะไร เพราะโดยส่วนใหญ่ถ้าที่ที่เราเห็นข้อมูลส่วนใหญ่เรายังมองตัวชี้วัดที่เกี่ยวกับด้าน clinical อะไรเงี้ย แต่ในเรื่องของความพึงพอใจหรือว่าคุณภาพชีวิต ไม่รู้เรายังไม่ได้มีการประเมินทั้งองค์รวมทั้งระดับครอบครัวใช่ไหมคะบางทีเราจะประเมินในระดับผู้ป่วยเอง ทีนี้มีคำถามที่ ไม่เป็นคำถามอยากจะให้ผู้วิจัยหรือว่าผู้ทำงานเนี่ยให้ข้อเสนอแนะว่า เราควรจะวัดอะไรจากการที่เราลงไปเยี่ยมบ้านในกรณีที่เราเป็นเภสัชกรเนี่ยค่ะคือ ความต้องการของคนไข้ที่เขาอยากให้เราลงไปเนี่ยเขาอยากให้เราทำอะไรจริงๆแล้ว
ค่ะขอบคุณนะคะพี่บีก็ ทวนคำถามนิดนึงนะคะไม่รู้จะเข้าใจถูกหรือเปล่า <laughs> คืออ่า คนไข้ต้องการ ให้เราลงไปทำอะไรถูกไหมคะ
มันมันจะอยู่ที่ว่าจะถามเหมือนกัน ที่ว่าไปประเมินว่าผู้ป่วยมีความพึงพอใจในระดับดีเนี่ยฮะ ประเมินในตรงไหน เพราะว่าดีนี่มันอาจจะรวมๆแต่ว่าไม่รู้ว่า เขาอยากให้เราไปทำอะไรตรงนั้นนะมันมีแจกแจงออกมาหรือเปล่านะครับ
ระหว่างที่น้องเขาเปิดนะครับเดี๋ยวช่วยสรุปให้เพิ่มมีคำถามสองประเด็นนะครับคำถามหนึ่งคือการประเมินความพึงพอใจเนาะที่ได้มาดีอันที่สองคือที่กรรมการอีกท่านหนึ่งถามเนี่ยก็จะเป็นว่า สิ่งที่เราไม่ได้วัดอาจจะเป็นในเรื่องของคุณภาพชีวิตหรือว่าสิ่งที่ คนไข้หรือว่าชาวบ้านที่เราลงไปดูแลเนี่ยได้จริงๆเนาะนอกเหนือจากตัวชี้วัดทางคลินิกหรือว่าตัวชี้วัดที่เรามักจะใช้กันเนี่ยมีอะไรที่เราคิดว่าเราจะวัดเพิ่มได้บ้าง ประมาณนี้เนาะสองประเด็นนะครับ
พอดี เกณฑ์ประเมินเรื่องความพึงพอใจอะค่ะพอดีไม่ได้โชว์ในในในสไลด์นะคะจริงๆคือเราวัดสามสามด้านก็คือพึงพอใจ เรื่องเรื่องเภสัชก่อนว่าเรื่องอการให้ข้อมูลค่ะ ค่ะแล้วก็เรื่อง คือจะบอกว่าจำ สารภาพว่าจำไม่ค่อยได้เพราะมันอยู่ในวิจัยปีที่แล้ว แต่จะมีสามด้านนะคะก็น่าจะเป็นแบ่งแบ่งเป็นสามด้านน่าจะเป็นด้านบริการแล้วก็ด้านข้อมูลค่ะ แล้วก็เรื่องประเมินเรื่องเรื่องตัวเภสัชเองด้วยค่ะน่าจะแบ่งเป็นสามด้านค่ะ แล้วก็ คำถามคำถามพี่บีก็หมายถึงว่าเราควรจะลงไปทำอะไรเพิ่มหรือเปล่าคะ
เราจะวัดอะไรได้เพิ่มอีกที่เป็นตัวแปรใช่ไหมคุณภาพชีวิตเรา
อ๋อ ค่ะเราอาจจะต้องวัดวัดวัดเพิ่มใช่ไหมคะ ที่คิดว่าวัดเพิ่มได้นะคะ ถูกไหมคะพี่บี
ไม่รู้แต่ว่าคือแค่อยากรู้ว่าจริงๆ ถ้าเราประเมินมาแล้วเนี่ยมันถ้าเราแจกแจงได้มันจะเป็นประโยชน์เพิ่มเติมไงคะว่ากรณีถ้าเราแบบรู้ว่าเขาจริงๆเขาอยากได้ความรู้เพิ่มเติมมันเราก็ต้องมีอินพุตตรงนั้นเพิ่มเติมคือข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่ไปทำงานต่อค่ะ
อืมค่ะ
เพราะเรื่องของความพึงพอใจนี่เข้าใจว่าเป็น impact สำคัญต่อผู้ป่วย
อืมค่ะ แต่จริงๆคิดว่าผลลัพธ์ที่ผู้ป่วยอยากได้จริงๆน่าจะเป็นคือเขาอยู่กับยาได้เขาอยู่กับโรคเขาได้มากกว่าคือบางคนเขาก็ไม่คิดว่าระดับน้ำตาลสูงเป็นผลกับตัวเขา หรือความดันสูงเป็นผลกับตัวเขาจริงๆแล้ว เรื่องที่ที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นคือเขาอยู่กับโรคได้อย่างไรโดยที่เขาสามารถใช้ชีวิต ได้ได้ได้ง่ายแล้วก็ได้ดีที่สุดค่ะน่าจะเป็นเรื่องประโยชน์เรื่องด้านนี้มากกว่าค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณมากนะครับเพราะมีคำถามมากมายนะเดี๋ยวก็อาจจะมีเพิ่มเติมนะครับสำหรับการศึกษาดีครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ